ค่ะ อันนี้คลิปภาคต่อสำหรับคนที่ไม่เคยหุงข้าวมาก่อนเลยนะคะ ถ้ามาดูคลิปของ Sayrung อะคุณก็จะได้หุงข้าวเป็นนะคะ เบื้องต้นก็คือเมื่อกี้ Sayrung ล้างข้าวนะคะ เสร็จแล้วก็เอาน้ำใส่ในข้าวตามระยะที่ Sayrung บอกในคลิป แล้วเราก็มีหม้อหุงข้าวอยู่หม้อหุงข้าวคิตตี้น่ารักมากเลยค่ะ แล้วเราก็เอาหม้อข้าววางลงไปนะคะ ปิดฝา แล้วก็เสียบปลั๊กไฟฟ้า นี่ค่ะ เสียบปลั๊ก เสียบเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นไฟ warm ก่อนนะคะ มันจะขึ้นไฟ warm แล้วก็กด cook ค่ะ แค่นี้เองนะคะ การหุงข้าวง่ายนิดเดียว แต่ว่าจริง ๆนะคะ บนโลกใบนี้มันมีนะ มีคนที่ไม่เคยหุงข้าวเองไงคะถ้าเขาเข้ามาดูเผื่อมีวันหนึ่งที่เขามีความจำเป็นต้องหุงข้าวกินเองเนี่ยเขาก็จะได้ทำเป็นแล้ว Sayrung มีเรื่องเล่าค่ะ มีเรื่องเล่าเมื่อตอนสมัย Sayrung อยู่มัธยม อยู่ม.ต้น Sayrung อยู่บ้านป้า แล้ว Sayrung มีหน้าที่หุงข้าว ทุกเช้า Sayrung ต้องหุงข้าว แล้วมันมีวันหนึ่งโชคดีมากเลยค่ะ ที่มันเป็นวันเสาร์ มันไม่ใช่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ที่ Sayrung จะต้องกินข้าวแล้วไปโรงเรียนอะโชคดีมากเลยวันนั้นเป็นวันเสาร์ Sayrung หุงข้าวแล้วอะไรรู้ไหมคะ Sayrung ลืมกดให้มัน cook อะลืมกดให้มันหุงข้าวให้อะมันอยู่ที่ไฟ warm อะ Sayrung ไม่ได้กดอะแล้วปรากฏว่าวันเสาร์ทุกคนที่บ้านก็จะกินข้าวสายหน่อยนึงก็จะไม่กินเช้า Sayrung ก็หุงตั้งแต่6 โมงแล้วล่ะค่ะ แต่ด้วยความที่เราไม่ได้กดอะจน8 โมงกว่าเกือบ9 โมงแล้วอะข้าวยังไม่สุกคุณค่ะโอ้ยทุกคนที่บ้านต้องมารอ Sayrung ให้ข้าวสุกอีกครึ่งชั่วโมงค่ะ จริง ๆ การหุงข้าวด้วยหม้อไฟฟ้ามันไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ แต่ว่าเราอะลืมกดให้มัน cook นี่ค่ะ สิ่งที่ Sayrung อยากจะเตือนทุกคนไว้ก็คือ อย่าลืมนะคะ เราเอาใส่แล้วเสียบไฟมันมีไฟเหมือนกัน เราอย่าลืมกด cook อย่าลืมให้มันหุงให้เรานะคะ ไม่งั้นไม่มีข้าวกินนะคะหวัดดีค่ะ แถมยังต้องหิ้วท้องรออีกนะคะ อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ Sayrung ด้วยนะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ